ค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาไปร้านที่ขายของสดพวกขายของชำอะไรแบบเขาเป็นแบบนานาชาตินะเขาจะมีแบบสติกเกอร์ติดไว้ว่าอันนี้มาจากประเทศอะไรอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะไปดูกันแล้วราคาเขาถูกด้วยถูกจริงด้วย ถูกมากๆปะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมวันนี้พามาร้านที่นี่นะเป็นร้านที่แบบขายของแบบถูกนะแล้วเขาก็จะมีแบบคุณภาพให้ด้วยแบบมาจากประเทศอะไรเนี่ยอย่างอันนี้ก็โปรตุเกสเบลเยียม เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยอิตาลีของเขาจะมีแบบเหมือน เขาจะมีบอกประเทศมาด้วยว่าของมาจากประเทศอะไรแบบเหมือนเขียนบอกดูราคาสองอันเนี้ยดูสองอันของอิตาลีสองชิ้นคือแค่ห้า สองชิ้นอะ5 ไดรฮัม ถูกมาก ของถูกยิ่งอันนี้ยิ่งถูกนี่ของตุรกี เอ้าเหมือนกันคล้ายๆกันนี่เนาะ <laughs> ราคานี้ชิ้นเดียวไงชิ้นเดียวแต่50 กรัม คล้ายกันเลยงั้นเราเอาอันนี้สักอัน ราคาถูกถูกมากๆเลยแต่วันนี้ตั้งใจคือมาซื้ออันเนี้ย ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมีเป็นพวกแบบหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะมีข้าวด้วยข้าวก็ถูกดู น่าดูข้าว แต่มาจากเวียดนามนะ ข้าว อันนี้เป็น jasmine rice ข้าวหอมมะลิดู5 กิโล แต่รู้ราคาเขาถูกมาก น้ำมันของอะไรส่วนมากของเขาจะเขียนที่ชอบคือแบบเหมือนเขามีประเทศบอก เหมือนมีประเทศบอกว่าทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ราคาไม่แพงจริงๆดีๆอันนี้ product ของยุโรป European คือสเปนอันนี้ของสเปน พริกไทยดำเกลือสีชมพูฮิมาลายันอะไรนู่นนี่นั่น อันนี้ของตุรกีฮิมาลายันเหมือนกันแต่ว่าเป็นของตุรกี น้ำตาลนี่ก็เป็นโซนน้ำตาลโซนอะไรอย่างนี้เนาะ ดู อันนี้เยอรมนีเป็นวิปครีม อันนี้อินเดียเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจ้าที่นี่เขาเรียกอาจ้าเขาเรียกอะไรอ่ะ เครื่องเคียงกินกับข้าวกินกับอะไรนะ ดู ของถูกถูกมากๆเลย อันนี้ก็ถูกอันนี้ของมาเลเซียเราชอบอยู่ ซิลไหม อันนี้อันหนึ่ง11 ดิรฮัม 11.95หรือเปล่า12อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตั้งใจคือแค่ซื้ออันนี้อย่างเดียว แต่ดูผลไม้เขาก็จะมีผลไม้เขาจะมีบอกว่ามาจากประเทศอะไรบ้าง อันนี้ของอีควาดอร์ อันนี้อินเดีย นี่ปากีมะม่วงปากี มะม่วงปากีก็อร่อยนะ หอมหวาน ราคาก็ไม่แพงดูดิ 4 ดิรฮัมกว่า มีแอปเปิ้ลมีผลไม้มีนู่นนี่นั่น อันนี้ก็อร่อยนะ ลูกเล็กๆแต่หอม มะม่วง อันนี้จากอิหร่าน นี่เซาท์แอฟริกา ส้ม นี่อิหร่าน เอาอันนี้สักอัน โลละ3กว่า 3 4 5ราคา อันนี้พริกแห้ง อันนี้ของไชน่า อันนี้ก็เป็นผักของที่นี่แหละ อันนี้กำหนึ่งก็ถ้าเป็นบ้านเราก็กำละ10 บาทอะไรประมาณเนี้ย แต่เหี่ยวจัง แต่ก็โอเคจะเอากำหนึ่ง 2 กำ แต่มีเห็ดนะ เราชอบเห็ดที่นี่ เห็ดเยอะแล้วราคาถูกมาก นะเห็ดพวกนี้ดู ไปเก็บเห็ด อยู่ดูไบก็เก็บเห็ดได้นะ <laughs> เอาเก็บมาจากชั้นแบบนี้ ดู พริกก็ถูก ซื้อไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้ กระเทียมแกะแล้ว วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวนะมาซื้อถั่วงอก ซื้อถั่วงอกด้วยถั่วงอกแค่นี้เองอะ ฮาลาพิโน อันนี้ไม่ได้บอกประเทศ อ๋อชิอ๋อ UAE เนี่ย celery มีมะพร้าว bok choy จะมีเหมือนก้านคะน้าเอา เนี่ยราคาก็ประมาณนี้ ของไชน่า วันนี้ไม่มีธงชาติแต่เขาจะเขียนไว้ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ ผักกาดขาว อันนี้ก็ของไชน่าเหมือนกัน ก็มีหลายอย่างพวกผักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหมือนบรอกโคลีแต่ก้านยาวๆ ไม่รู้เขาเรียกอะไร ไม่ได้อยากกินวันนี้ ถั่วลันเตา แล้วถั่วลันเตาแบบเล็ก อุ้ยบิสมิลลาห์ <laughs> ไม่หล่นไม่ใช่เรา หล่นตลอด อ้าวมีนี้ด้วย เอาหมี่ไข่ไปสักหนึ่ง ทำก๋วยเตี๋ยวนะมันนี้นะ ตั้งใจแค่มาซื้อผักอย่างเดียว แต่ของเขาถูกถูกมากๆนะ เขาจะมีบอกทุกประเทศเลย ซูดาน ปากี ออสเตรเลีย อินเดีย ปากี อันนี้ก็บราซิล นู่นนี่นั่น บราซิล มีทุกอย่างนะ พูดถึงมีของสดของแห้ง ไก่เขาเรียกอะไร มิ้นท์ไก่สับ ไก่บด อันนี้ไก่ที่เป็น tandoori ที่หมักเสร็จเรียบร้อย ready ก็ไปเสียบเสียบไม้แล้วก็ย่างได้เลย อันนี้ก็พวกฮอทดอกพวกอะไรก็ อันนี้มาจากโปแลนด์ อันนี้ Product of Poland ดูอันนี้เนเธอร์แลนด์ อันนี้ของ UAE UAE อันนี้เนเธอร์แลนด์ Sausage ไก่ turkey เหรอ เป็น ไก่แล้วก็ turkey ไก่แล้วไก่งวง ก็มี พูดถึงถูกถูกจริงๆนะที่เนี่ยถูกมากๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกโซน ชาอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ซีลอนศรีลังกา ศรีลังกาชาเขาคุณภาพดีนะ ว่า Ceylon tea อะไรนู่นนี่นั่นนะยาสมิน พวกยาชาของศรีลังกาเห็น เราเคยอ่านว่าเขาเป็นหนึ่ง เลยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็พวกของแห้งลูกกงลูกเกด นม นี่ก็นมทั้งหลายแหละ เราเคยเจอของไทยด้วยนะ เป็นพวก อะไรนะ เดี๋ยว เป็น น้ำมะพร้าว แต่ไม่รู้ไปอยู่โซนไหนละ อันนี้ก็พวกฮันนี่ น้ำผึ้ง แยม ทั้งหลายแหละ น้ำผึ้ง อันนี้มาจากอินเดีย น้ำผึ้งมาจากอินเดียเนี่ย อันนี้โปแลนด์ แยมสตรอเบอรี่ อันนี้มาจากโปแลนด์ อันนี้เป็นแยมมาจาก UAE ช็อกโกแลตทั้งหลายแหละ มีชิปด้วย อันนี้มีของขบเคี้ยว อันรวมๆอันนี้เขาเรียกมัดไทมัดไทมัดไต้อะไรสักอย่างเนี้ยแต่เรา ไม่ค่อยเอาหล่นอีกแล้ว ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นชิปอะไรทั้งหลายแหละก็มาจากต่างประเทศส่วนใหญ่ อันนี้ยุโรป นี่มาจากประเทศอะไร อันนี้สเปน นี่อินเดีย เนี่ยเหมือนเลสแต่ไม่ใช่เลส อันนี้ก็เป็นชีส เป็นอะไร มะเขือเทศแห้งนู่นนี่นั่น เคยเห็นของคนไทยแต่ไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้ว มาดูล็อกนี้ อันนี้ก็เป็นพวกอินทผลัมน้ำอินทผลัมอะไรทั้งหลายแหละ อันนี้ก็เป็นพวก lemon tea น้ำโมฮิโต้โมจิโต้ ดู เนี่ยของขบเคี้ยวขนมหวาน อ้าวปิดทาง เมื่อก่อนตรงนี้ออกได้ ตอนนี้ปิดละ <laughs> เดิน เมื่อก่อนมันเคยมีอ่ะ ของคนไทยไปไหนแล้วว่าพวกกะทิทั้งหลายอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะ ไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ เดินไปดูกัน อันนี้ก็โซนทูน่านะ มีคนเราก็เลยไม่เดินไป อันนี้ของ แถวนี้แหละ ชีสเชิร์ช ไข่ก็ถูกนะที่เนี่ย ไข่แผงละ10 ดิรหัม9 ดิรหัมเอง อันนี้ก็ชีสทั้งหลาย อันนี้ก็ เนี่ย พวกชีสเยอรมัน เยอรมนี ออสเตรีย อังกฤษ ชีส ใคร cheese lover นะมาแถวนี้ได้ละชีสราคาถูกด้วยนะก็ของต่างประเทศทั้งนั้นนะถ้าใครชอบเป็นของแบบต่างประเทศต่างอะไรอย่างนี้เนาะแบบมีหลายๆประเทศรวมกันอะไรเงี้ย อันนี้ไข่มาจากยูเครน แผงนี้ก็ประมาณถ้าเป็นเงินไทย100 บาทอะไรประมาณนี้มั้ง ในยูเครน พวกกระดงกระดาษอะไรของเขาก็ถูกนะมีไอศครีม มีผักแช่เย็นผักแช่แข็งมีชีสมี อาหารสำเร็จที่ไปแบบเหมือน ready to eat อ่ะแบบเหมือนไปทำร้อนทำอะไรก็กินได้เลยอันนี้มีเป่าด้วยซาลาเปา ไส้ไก่ ซาลาเปาไส้ไก่ แล้วพวกเฟรนช์ฟรายพวกอะไรทั้งหลายแหละมีลาซานญ่ามีพิซซ่านู่นนี่นั่นถูกอะพูดถึงถูก ราคาดี นี่เจอแล้วของคนไทย อุ๊ยหันไปหันมาเจอคนไทย ของคนไทยเนี่ย ของคนไทยเหรอ อันนี้เขาเขียนเป็น quality นะ qualify quality product อันนี้ของไทยเหรอ ว้าว ดีจัง ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ แค่นี้เอง มีสบู่อาบน้ำ มีแชมพูของเด็ก มี baby oil เอ้ย baby lotion มีกระดาษแรปทั้งหลาย เอ้ยไปไม่ได้เฉย ฮะ ไปไม่ได้อะ เดินกลับมาที่เดิม <laughs> อันนั้นก็จะเป็นพวก ของ แช่แข็งอะไรทั้งหลายแหละพวกไก่พวกอะไร คือเราไปไม่ได้เราต้องถอยกลับรถเราไปรถเข็นเราไปไม่ได้ <laughs> แล้วก็คงแค่นี้แหละเราคง ไปจ่ายตังค์อันนี้อะไรอะ face mask อ๋อไม่เอาอยากได้ถุงมือ อันนี้ถุงใส่อาหาร ถุงซิปใส่อาหารโอเค จริงอยากได้ถุงมือของพวกนี้เรามีแล้ว ดีนะถ้าพูดถึงนะถ้าใครอยากมาใครอยาก ถ้าใครคนไทย ถ้าอยู่ใน UAE แล้วอยากได้ของถูกนะพูดถึงเนาะแถวนี้ก็จะดีมากเลย ไหนก็มีทุกอย่างอะ มีอาหารหมาด้วยอาหารน้องหมาก็มี อาหารน้องหมามาจากอิตาลี ราคาก็ไม่แพง อาหารน้องหมาอาหารน้องแมวเมียวเอานี่ไงของคนไทยอีกแล้วเจออีกแล้วนี่ดู มีโอเมียวเมียว อันนี้ก็ Product of Thailand นะคะ นี่ Thailand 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 ดีใจนะของคนไทยมาวางขาย ทุกที่เลย อันนี้ก็เป็นพวก Product of สเปนยุโรป China เนเธอร์แลนด์โปแลนด์ ส่วนมากก็จะทางยุโรปทางนู้นนะ เวียดนาม นี่ไงเมื่อกี้เรามาไม่ได้ใช่ไหมเราก็เดินมาโผล่ตรงนี้นี่ช่องนี้ที่เรารถเราเข้าไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นพวกไก่พวกฮอทดอกพวกอะไรแบบเนี้ยที่แช่แข็งแช่อะไรตับไก่ ไก่ที่เป็น ไก่เขาเรียกอะไรไก่สับ แช่แข็ง ไก่สับไก่บดอันนี้ก็กึ๋นไก่ขาไก่ปีกไก่อกไก่อะไรทั้งหลายแหละไก่เป็นตัว ถูกอะถูกมากๆ ถูกมากๆเลย อันนี้ก็เป็น น้ำยา อะไรทั้งหลายแหละ <laughs> อันนี้ก็ของที่อยู่ใน asparagus Asparagus สีขาวหน่อไม้ฝรั่งสีขาว ราคาก็ไม่แพงนะดู Product of China อันนี้ของอินเดีย เขาเรียกอะไรเนี่ย corn อะไรอะ ข้าวโพดอ่อน อันนี้ก็เป็นพวก มะกอก มีไส้ด้วยนะมะกอก เขาแกะเม็ดออกแล้วก็จะมีเอาแครอทเข้าไปไว้ข้างใน อันนี้ก็เป็นมะกอกดำ อันนี้ก็เป็นพริก เปรี้ยวๆที่เอาไว้กินกับ ที่เวลาไปดูหนัง Nachos อะไรพวกนั้นอะ แต่แตงกวาดองนู่นนี่นั่น โอเค เราก็แค่นี้แหละ แล้วก็ถูกจริงเนี่ย เราจะกลับบ้านแล้วมีน้ำมันด้วยนะ มีน้ำมันด้วย อันนี้ของ เดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง ซิโนมีของไชน่า มีรสชาตินู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมั้งเนาะ อันนี้ถูก2 2 for 5 เนี่ย สปาเกตตี้ อันนี้เป็นพวกเพนนี พอแล้ว กลับบ้านแล้ว เห็ดดองก็มี เห็ดในกระปุก ในน้ำเกลือ ในอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นพวกทูน่า อันนี้ของคนไทยทูน่า Deep Blue อันนี้ Product of Thailand ทูน่า Product of Thailand ทูน่าอะไรอะ ทูน่าสลัด with sweet corn ทูน่าสลัดกับอะไรนะ กับ corn กับข้าวโพด โอ้นึกชื่อไม่ออกทุกทีเลย ก็เราก็จะลากันไปตรงนี้เนาะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thanks for watching ใครอยากได้ของถูกก็มาตรงนี้เนาะ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะ คนเขาไม่อยากถ่ายว่ากลัวคนเขาว่าเอา อันนี้เราได้ละ ของก๋วยเตี๋ยวสำหรับวันนี้ ที่บ้านพอดีแช่ไก่ไว้หนึ่งตัวแล้วไง <laughs> ซื้อแต่ไก่บดไปทำไก่บ้าช่ออะไรอย่างเงี้ย แค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามมาบ๊ายบาย ต่อคิวค่ะ ต่อคิว พี่คนนี้เขาก็ซื้อเยอะ บ๊ายบาย อันนี้เขาจะชั่ง เดี๋ยวเขาจะมีเครื่องชั่งที่นี่เลยว่ากี่กิโลอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเขาจะบอกราคาเรา ดูราคาของซื้อทั้งหมดนี่แค่100กว่าเองนะ100กว่านะคะ ถูก ถ้าเป็นปกติที่อื่นอาจจะ200-300ขึ้นนะ อันนี้แค่128ทั้งหมดนี้128นะคะถูกนะ ถูกสำหรับ ที่นี่ถูกเลย ราคาถ้าเป็นของพวกเนี้ย ถ้าเป็นที่อื่นจะแพงกว่านี้ เนี่ยย้ำเลยถ้าสมมุติว่าพี่ๆน้องชาวไทยเนาะที่อยู่แถวนี้แล้วอยาก ได้อาหารที่แบบราคาถูกอะไรเงี้ยก็เชิญแถวร้านนี้เลย ถูกจริง ถ้าใครขับรถมาแล้วได้ที่ park นะเขาจะมี park อยู่ของเขาอยู่ตรงเนี้ย นี่ข้างหน้าอุ้ย รถมันสั่นเนาะ <laughs> เนี่ยอยู่ข้างหน้าอย่างรถขาวเนี่ย4 คันตรงนี้นะคือ park ฟรีนะ เป็น service ของจากร้านเขา แต่เราไม่ได้จอดตรงนี้เราจอดไกลไปหน่อยนึงเพราะว่าตอนที่เรามา ไม่มีที่จอดรถ แค่นั้นเอง เนี่ยตรงเนี้ย จอดได้ฟรีสำหรับร้านเขา นี่1 2 3 4 4 คัน free parking ที่มีแนวสีเหลืองๆเนี่ย Reserve Parking ของร้านเขาเนาะเขาจะเขียนไว้ Reserve Parking ไปแล้วทีนี้เราก็จะกลับบ้านจริงแล้วเนี่ย Thanks for watching มาหลายรอบแล้วแต่ตอนนี้ <laughs> จะกลับจริงแล้วเนี่ย อากาศร้อนร้อนมากมากร้อนจริงๆร้อนจริงจังเลยอะ จอดรถไกลต้องเดินไกล <laughs> bye bye เนาะ Thanks for watching ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณมากค่ะ bye bye ค่ะ bye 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 มะม่วง อ่ะ finally noodles ของเรา ก็จะได้เป็นแบบนี้ ไปกินแล้ว ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่เราซื้อมาวันนี้ ก็ได้เมนูง่ายๆไปแล้วหนึ่ง ชิ้น ไก่สับ ก๋วยเตี๋ยวไก่